โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับผมเอามือขวานะครับ ทุบมือซ้ายลงสะโพกซ้ายจังหวะจะเป็น หนึ่ง และสลับครับผมที่ สอง อีกครั้งที่และ จากนั้นครับผมมือรวบสะโพก สาม และตบข้างหน้าครับที่ สี่ จากนั้นครับผมมือขวาชี้ซ้ายย่ำซ้าย ห้า สลับชี้ขวา หก และตีเข่าซ้ายครับที่ เจ็ด และขวา แปด จากนั้นเบ่งกล้ามต่อเลยครับผมมือขวาที่หนึ่งซ้ายที่และและเชิดสอง และมือลงครับที่และจากนั้นครับผมเตะขาซ้ายพร้อมกับสะโพกไปทางด้านขวาครับสาม และสลับครับผมเตะขวามือซ้ายขึ้นสี่จากนั้นครับผมรวบห้า หก และฟรีอะไรก็ได้ครับที่เจ็ดและแปดและโอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับผม stand by ห้า หก เจ็ด มือขวาทุบหนึ่ง สองและรวบสามตบสี่ชี้ซ้ายห้าขวาหกตีเข่าเจ็ดและแปดเบ่งกล้ามที่หนึ่งและเชิดสองลงเตะสามเตะขึ้นสี่รวบห้า หกฟรีเจ็ดและแปดและ เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับรอจังหวะนะ ห้า หก stand by เจ็ด แปดทุบขวาหนึ่ง สองและรวบสามตบสี่ชี้ซ้ายห้าขวาหกตีเข่าเจ็ด แปดเบ่งกล้ามครับหนึ่งและเชิดสองลงเตะสามและขึ้นสี่รวบห้า หกฟรีเจ็ดและแปดและ เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Big Boy นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะก็สามารถฝึกได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเฮ้